เดี๋ยวเอาเอาเอาไม้เอาไม้
ตาย ต้นทางใต้ดิ
เออ เออต้นทางใต้
ยอด ยอดมันตายตายจากยอดมา
เออตายจากยอดลงมาเลยเป็นเป็นหน่วย
เป็นหมากบาทนี้เป็นหน่วย โอ้ยทั้งเสียดายทั้งอะ
เออมือใดมันก็สิตายอยู่แล้ว ก็เลยเอาสารปรับสภาพดินวิถีเกษตร
บอก็เลยเฮ็ดจังไดเฒ่ามันคือน่าตายแล้วข่อยคือบ่อยากเอาหน่วยออก
เออ
ผัวละว่าอะ ของตัวนี่ลองมาเบิ่งดูถึงใส่ถึงใส่ยามันตายแม่นบ่ต้นเอาเราว่าบ่ตายเขาเอาหน่วยมันก็บ่ออกเด้บาด
เออ เออบ่ออก
บ่ออก บาดนี่บ่ขายแล้ววะกูบ่ขายว่าเนาะบ่ขายไป
เออเออ
ไปมาถามซื้อก็บ่ขายว่าซั่นเนาะเพราะว่าอยากเบิ่งทางในมันเด้เฮาเฮาสิเสี่ยง
เออ เออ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  เออเออ เอออย่าเบิ่งมันเนื้อมัน
อยากเบิ่งเนื้อ
ว่าว่ามันรอดมานี่ผ่านความตายมานี่มันสิเป็นอะไร
เออ ปาดหน่วยแรกกับปะเปลือกบางบางเมื่อกะลาย ยังบ่อันนั้นอยู่เอาหน่วยที่สองมา
เออ
บาดนี้หน่วยแมงคนก็ซื้อมันภูมันภู
ภูมันใหญ่
อุ้ยภูใดก็ดีเปลือกบางอีกต่างหาก
เออ
เออขายเลยเลยได้กินสองหน่วยเจ้าของนอกจากนั้น
แสดงว่าแสดงว่ารอดแล้วก็ผลที่ได้อยู่ก็ไม่กระทบเลย
อุ้ยใบมันเขียวปึ๊ด
ใบนี่ดำแล้ว
เออ
จนเหลื่อม
เออ
เอาครับผมครับผมครับผมเอามือนี้
แล้ว เจ้าเลือกเอาอันนี้